จุดเปลี่ยนชีวิตคือจุดที่ทำให้เราเนี่ยอยากเปลี่ยนตัวเองหรืออยากเกิดการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเลย เปลี่ยนงานนะเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากติดยาจนไม่เอาแล้วผมเลิกเลิกติดยา จาก loser ผมไม่เอาแล้ว ผมไม่อยากเป็นขี้ไอ้ขี้แพ้แล้ว ผมอยากประสบความสำเร็จอยากเนี่ยมันเกิดการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ฉันไม่เอาแล้วแบบนี้ ฉันจะเริ่มกลับมาลดน้ำหนักแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันจะเริ่มสวยแล้ว มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัย สี่สิบ มันคือปลายทางแล้ว มันคือก๊อกสุดท้ายแล้ว พลังจะหมดแล้วนะ มันเริ่มใคร่ครวญแล้ว มันเริ่มมีโรคถามหา มันเริ่มร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้ว เมื่อก่อนนอน สอง ชั่วโมงไม่เป็นไร ตอนหลังนอน หก ชั่วโมงก็ยังเพลียอยู่อะไร โรคภัยเริ่มมาแล้ว มันจะเริ่มถามหาความแข็งแรงของร่างกายนะครับ มันเกิดจากความเจ็บปวดที่มันถาโถมเข้ามาครั้งใหญ่นะ มันมี crisis ครั้งใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นถูกนอกใจครั้งใหญ่ ตกงานครั้งใหญ่ ป่วยครั้งใหญ่ แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันมันเจ็บ เจ็บจี๊ดเกินจะทนนะ จนจนต้องกลับมาคิดเลยล่ะ เขาเรียกว่ามันมันจะเกิดการตื่นของจิตวิญญาณอะ เวลามันเจ็บ เวลามันเจ็บเนี่ยผมจะบอกให้นะ เวลามันเกิดการเจ็บของหัวใจเนี่ย หรือร่างกายก็ตาม มันคือการสลายอีโก้ชั้นดีเลย คนคนที่เจ็บมากๆนะ อับอายมากๆนะ นั่นคืออีโก้นะ ถ้าเกิดคุณคุณไม่มีอีโก้คุณจะไม่อาย ถ้าเกิดคุณเจ็บปวดผิดหวัง ผิดหวังคืออีโก้ เพราะว่าคุณไปยึดติดนะ ไปตั้งความหวังแบบไม่ถูกทาง ก็เลยต้องสลายการยึดติดอะไรแบบเนี้ย